Rattana JanssonSweden family จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็แดดออกจ้ะลูกก็ซ้ายก็ออกมาเล่นข้างนอกแล้วจ้า นอกบ้านจ้ะ มื้อนี้แดด อุ่นจ้ะ อุ่นอุ่น มีลมเย็นนิดหน่อย มื้อนี้ไม่แดดออก อันนั้นก็ทำไฟอุ่นบ้านนิดหน่อยจ้ะ ให้บ้านอุ่นนิดหน่อยมื้อนี้แดด สาวเอียนิดก็กินอยู่จ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาเล่น แมวเพิ่นก็ออกมาเล่น โยดีด บรรยากาศจ้ะบรรยากาศ อยู่บ้านกับลูกลูก สาวเอลินเอ็นลาไปแข่งแบดมินตันแบดมินตันจ้ากับป่า น่าอยู่บ้านกับลูก เฮียดิดอักเซน โอซากาจ้ะ อืมอืม แดดออกแดด ไปชมวิวจ้ะ ชมวิวว่ามีจดหมายบ่ ด้านหน้า ไทยหิมะ นี่แดดออก อืมไม่อยู่ตัวจดหมาย นึกว่าบ่มีโอ้ย ขอโทษขออภัยจ้ะ หยิบจดหมาย วิววิวจ้ะชมบรรยากาศ แดดแดดแดดจ้ะ จิบจิบจิบนกจ้ะ อืม มันก็มาย่างมานำแม่ด้วยนี่แมวนี่ แมวน้อย ย่างมานำแม่ แมวแมวอยู่ หืม ยอเดช ไม่ได้แล้วลูก แม่มาจดหมาย เห็นตาจดหมาย เออเออเออ เออเออเออ มาชอบปีนต้นไม้ ชอบปีนต้นไม้จ้า ยอดีดยอดีด ซื้อขายเอียดิดเลยจ้ะ ยอดีด แมวเอียดิดจ้ะ <laughs> ชอบปีนต้นไม้ อืม อืม เมียวเมียว เมียวเมียวเลยลูก อืม ลงมาเด้อ อืม เดี๋ยวหอด หนาวหอดก็ค่อยเคลียร์จ้ะทำความสะอาด ทำสวยงาม หิมะก็ปล่อยไว้ก่อน น่าเอาหินโรยจ้ะ มันโหน ลื่นถนน ย่างมาขับรถ ถนนลื่นจ้ะ ลูกชายเพิ่นก็เล่น ลูกชายจ้ะ เพิ่นเล่น อืมอักเส้นจ้ะ ใส่อักเส้น พี่ชายก็เล่น เพิ่นก็เล่นกัน ไปกับน้อง พี่ชายวันนี้เพิ่นว่าสิมาเล่นนำน้องอยู่เพิ่นสิมาจากโมงบุจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิมามั้ง อาจจะเพิ่งตื่น แล้วก็สิกินอาหารเช้าแล้วก็สิมา หาน้องกับแม่ที่บ้านจ้ะ ก็มาวันเสาร์อาทิตย์จ้ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้าลูกชายมากันเลย น่าค่อยเครียดที่หลัง บ้านบ้าน อยู่บ้านบ้าน อืม มันก็นั่ง มันนั่งเล่นต้นไม้จ้ะ ชอบหลายบ่ให้เขาบ่เข้าบ้านได้จ้ะ ชอบออกตะมาแต่ข้างนอก เออ เออ ลูกสาว เมียวเมียวอยู่ ก็เนี่ย เนี่ยแล้ว ยอดิตเนี่ย เนี่ยแล้วเนี่ย ลูกชายคนใหญ่ออสการ์ ลูกชายคนใหญ่ที่ไหนกับฝรั่ง อืม อะไร ย่าย่า เดี๋ยวหนูจะได้ออกข้างนอกด้วยนะ เพิ่นเฮ็ดกินจ้ะเพิ่นกิน ถ่ายวิวชมวิวจ้ะ ถ่ายวิวชมให้ เอฟ ซี เมือง วิววิวที่บ้านรัตนาอยู่กับลูกๆนี่จ้ะสวีเดน หิมะเย็นเย็น ลมก็เย็น มีแดดอยู่แต่ว่ามันอุ่นอยู่แต่ว่าลมมาน่ะเย็นจ้ะจ้ะต้องใส่อุ่นๆจ้ะลูกๆต้องใส่อุ่นๆ อืม ใส่อุ่นๆกันจ้ะ ชมบรรยากาศ บรรยากาศ ชมบรรยากาศจ้า จะไปเก็บทำความสะอาด อันนี้ก็เจ้าก็ไปพากัน ออกไปเที่ยว วันเสาร์ก็เจ้าก็ไปซื้อเที่ยวไปซื้อของจ้ะ ตอนหน้าอีกจักน้อยพุ่นละ ก็สิขับไปซื้อ ต้มขนมให้ลูกเมื่อวานกับวันเด็กเนาะจ้ะวันเด็กไทยแลนด์ก็ไปซื้อข้าวต้มขนมมาไว้ให้ลูกจ้ะ นี่ก็สิไปซื้อคือกันมา ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนากับสาวเยดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย